พรานว่าประธานว่ามันเสียโอกาสผู้ใดเฮ็ด
หาซื้อกันได้แล้ววันนี้ตามร้านขายปุ๋ยชั้นนำทั่วไปใกล้บ้านท่าน
เอาให้อยู่ไสเลาถามอีน้อง เลยถามอีนางเดือนส่วนตัว
หรือโทรมาที่ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่
อือถามอีนางส่วนตัว เลาก็จำอยู่ล่ะเนาะ
สามแปดศูนย์หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
แต่ว่า ถามอยู่ในนี้
เก้าหนึ่งสี่
เดี๋ยว
สามแปดศูนย์หนึ่ง
อ่าติดต่อทางกาฬสินธุ์ขอมาก่อนได้ไหมสักสองร้อยพะนะ
สวัสดีครับ
บอกแจ้งให้หน่อยขอมาก่อนได้ไหมว่าซั้นบอกห่อของให้
พ่อลุงแม่ป้าน้าบ่าวอาวอา แฟนรายการปลานิลทองเกษตรยินดีอันเป็น
ประธานเลยว่ามาสอนคือเจ้าของบ่ว่าซั้น
สวัสดีครับ <laughs> อ่ะมื้อนี้มาพ้อกันกับยามบ่ายนะครับผม ยามบ่าย ออกมาจากห้องอัด <laughs> เมืองคนใน อ่ะสวัสดีสบายดี
สบายดี
<laughs> ฝนตกแต่โดนแล้วบ่
โดะ ห่างกะตกเมื่อกี้นี่
บ่ได้ยินเสียงฝนเอ้าเกี่ยวเกี่ยวกันมัน
แม่น
อ่า
อยู่ทางในบ่เห็นเลยนะ เออ บ่ได้ยินเสียงฝนแล้วนะ
ไม่ได้ยิน ตอนนี้ยามแลงค่อยค่ำยามแลงแล้วครับ
ห้าโมงละ
ห้าโมง
ห้าโมงกว่าแล้ว
ครับ
แม่น
ก็ อยู่กับอ่ารายการอ่าบันทึกเสียงรายการวิทยุเนาะ ลูกค้ายังบ่ได้กลับนะครับ เปลี่ยนแท็กนะครับก็คือบันทึกเสียงเขาเจ้าคือเข้าใจกันแล้วล่ะในเรื่องงานก็คืออัดมานำกันจนสิบห้าปีแล้วล่ะนะครับสิบสี่
อ่ะ โอ้
สิบสี่ปี สิบสี่สิเข้าสิบห้าปี
สิบสี่ สิบห้า อืม
อ่าตั้งแต่อัด
อัดก่อนข้อยได้น้องเหมยเนาะ
แมนตั้งแต่ก่อนเจ้าได้ลูก ตั้งแต่ รายการเนี้ย ทนทานบ่
แม่นทนทาน
ทนทาน ทนทานแล้วก็มั่นคงมากๆอยู่นำกันมาจังซี่นะครับเจอกันทุกเดือนนะครับ
แม่น
อ่ะเจอกันจักเทื่อแล้วอ๋อสิบห้าปีไรดู สิบห้าปีคูณสิบสอง
<chuckles> อืม ก็หลายเติบอยู่ <chuckles> สิบห้าปี สิบสองเดือนเนาะ
พ่อใหญ่จำได้คิดว่าท่านนี้กันแล้ว
<chuckles>
ปีหนึ่งสิบสองเทื่อ
มันก็ส่ำส่ำกับ
แต่ว่าสิบ
อั่น ลูกจนเป็นสาวพะนะ
<laughs> พูดแล้วมาเจอกันทุกเดือนนะครับเอาเงินเดือนมาส่งเฮานะครับอันนี้เป็นถือถือว่าเป็นเงินเดือนนะครับ
แม่น
เป็นเป็นเงินเดือนอ่ะอันนี้
แม่น
เป็นเงินเดือนที่พ่อใหญ่สำลีได้รับนั่นล่ะเนาะครับอ๋อ
อืม
ซุ่มซุ่มอื่นๆก็คือเป็นพิเศษพิเศษขึ้นไปอีกเนาะครับมีงานหลายก็ได้รับหลาย
อืม อืม
เนาะเอาสอบ
<chuckles>
<laughs> ก็แล้วแต่สิเอื้อนดอกนะครับเอื้อนซอเอื้อนหยัง
โชเฟอร์ใหญ่
คำว่า เรียกซอเรียกหยังก็คืออาซออาหยังจังซี่ก็คือ อ่าบางคนก็อาจจะเข้าใจว่า ก็จะเรียกตั้งแต่คนที่รวยเนาะครับอ่ะ
อืม
ผมรวยก็ให้เอิ้นนำเพิ่นแหน่ก็อยากเป็นเนาะ
<chuckles>
<laughs> ก็อยากเป็นก็เป็นนำเขาเจ้าแหน่นะครับ
อืม อือ
นะครับ
ฟ้ารั่ว ฟ้าเอ้ยฟ้า ฝนบ่ตกก็ช่างแม่มัน แม่นบ่
รู้สึกว่า
<chuckles>
ฝนตกตั้งแต่เช้า
แม่น หยุดแต่เมื่อกี้นี่
ระบาดมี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 ช่วงหนึ่ง
<clears throat> หยุด
ช่วงวังบ่ายประมาณบ่ายสามนี่บ่
แดดออกนิดหนึ่ง
แดดบ่แม่นนิดนึงจ้าเต็มก็ยังเครียดให้เอียงมาเนี่ยนะ
แม่น แดดออกจ้าแหละ แต่ว่ามัน
แดดออกบ่โดน
แดดบ่โดน
แดดบ่โดนแต่ว่าแดดออกแห้งคักอีหลีนะครับแดดแดดแบบว่าร้อนก็ยังสิไหม้โลกเนี่ยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ฝนตกอีกคือเก่า
อา แม่น <chuckles> ตกอีกคือเก่า
นะครับ
แม่น
ตกฝนตกแย่ๆๆๆๆๆอ่ะอยู่จังซี่ละนะครับผมรายการนี้ก็จะประมาณห้าวันเนาะ
อืม
ห้าวันก็คงจะปิดจบกันอันนี้บ่รู้ว่าเขาเจ้าจะมื้อแรกนี่จะเมื่อยแน่เนาะ
อืม
มื้อแรกมื้อแรกนี่จะเว้าเมื่อยแน่มื้อ
ได้ได้จักตอนแล้ว
อ่าเข้าตอนที่เก้าแล้ว
บ่
ชั่วโมงที่เก้า
โอ้ เร็วอยู่เนาะ
<laughs> ก็ค่อยเป็นค่อยไปเฮ็ดบ่เซามันก็สิแล้ว <coughs> วันอาทิตย์นะครับผมวันอาทิตย์หลานก็เป็นเกมเบิดมื้อบ่สนใจหยังบ่สนใจแม้กระทั่งว่าอั่น
<chuckles> อืม
หากินข้าวกินน้ำ
กินข้าวก็ยังบ่กิน
อืมเล่นเกมอย่างเดียวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิพาไปจอบมึงน้อยหนึ่ง
ว่าบ่หิว <chuckles>
ปล่อยลูกค้าไว้ทางในเพราะว่าผมตั้งเวลาไว้แล้วนะครับผมรู้แล้วว่าอีกเท่าไหร่ถึงจะอ่ามันอุปกรณ์โอ้ยบ้านวาวอีหลีนะครับส่วนพ่อเพิ่นเอ่อฝนตกจังซี่ก็ไปแล่นวาวเด้บ่บ่แม่นว่าบ่แล่นเด้บาดนี้อันหนึ่งว่าไปแล่นแล้วตกน้ำตกน้ำแล้วขึ้นมาเอาอันใหม่ไปนะครับมันมัน
อะไร
ทำอะไรอยู่
เล่นเบบี้คิตตัน
เอ้าเกมผู้ใดเล่นอยู่หั่นน่ะ
พี่ตองเล่น
พี่ตองเล่น
ตาย
ของเจ้าของตายแล้ววะ
ตายแล้ว
เฮ้ยปึงบุกเลยของเด่นอีหยังเขาเอิ้นหยังเนี่ย
เบบี้คิตตัน
เบบี้คิตตันมันเป็นลูกแก้วบ่หรือว่าเป็นยังไง
มันเป็นเหมือนเยลลี่
เหมือนเยลลี่
นุ่มๆอ่ะ
กินได้บ่
กินไม่ได้
เออเบิ่งบ้านเบาหลายหลาย
อะไร
หกนะครับหกคงวาวหกอีหลีอันนี้เป็นอ่ารางวัลประกวดหนังสั้นวันแม่แห่งชาติรางวัลชนะเลิศ สี่พัน บาทตั้งแต่เมื่อเดียวเรียนอ่าเรียนอ่าเรียนปีแรกนะครับเรียนปีแรกที่อ่าเอ่อวิไลอีสานเหนือสกลนครนะครับ แต่ก่อนนี่เป็นมันเป็นห้องอ่าห้องเฮ็ดดนตรีนะครับอดีตเคยพังเฮ็ดห้องนี่ล่ะอดีตเคยพังแล้วก็จื่อในใจเฮ็ดห้องนี่ล่ะอันนี้ก็โต๊ะคอมอีกเครื่องนึงอันนี้ที่นอนเพิ่นนะครับหมอนหลายหลายปาดโธ่หนึ่งสองสามสี่
เปลี่ยนสีไปแล้วหมอน
ห้าหกจนเป็นยางพุ่นละ <laughs> มาลุยห้องหลานสาวเอาเรียนเสียงมันออกมาจากไหนเสียงออกมาจากคอมเหรอ
ไม่เสียงออกมาจากลำโพง
อ่ะลำโพง
ลำโพงน้อยเด้
ไหน
ไม่ใช่
เอาก็เสียงลำโพงลำโพงรับเสียงมาจากไหนล่ะ
เอาก็คอมไง
เออก็นั่นแหละก็ปู่ก็ถามถูกแล้วไหมล่ะเรียนกับอ้ายนะครับอ้ายตองนะครับอ้ายเพิ่นเรียนร่วมกันเบิดเมื่อบ่ไปไสทางพุ่นทางพุ่นมันไม่ได้ทำอะไรไหมเล่นเล่นเกมอย่างเดียวเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้
ก็เล่นแต่เกมตาก็ใช้สิบสองบาท
สนุกนะอ่าอ่าอ่า
ของเล่นเด็กน้อยเนาะ
สู้ไปนะครับพี่น้องเนาะทำไปซ้ำซ่าเฒ่าซ้ำซ่าเฮ็ดหยังบ่ได้
อืม
<laughs> ซ้ำซ่าได้ไปอยู่ภูเขา
ไปอยู่บ่
ก็คือยังไปส่องเบิ่งอยู่อั่นภูอ่าทางภูฝอยลมเด้
อ่า
เออคันแม่นเรามาอยู่จั่งซี้แต่ก็บ่รู้ว่าสิอยู่จั่งใดก็อยู่รอวันตายก็เท่านั้นล่ะนะครับผมเห็นก็ได้มาข่าวอ่าเด็กน้อยอ่าวัยรุ่นที่ไปอั่นเก็บเห็ดหลงป่าอยู่ไสนะอยู่อั่นนายูงบ่เหรอก็
หลงป่า อืม
สี่มื้อพุ่นน่ะขนาดว่าไปหาเก็บเห็ดซื่อๆหลงป่า
อืม
จั่งค่อยอั่นนำหาพ้อ
อืม
นะครับจ่อยเบิดนะครับ
แม่น
เอาๆสู้ไปนะครับพี่น้องอ่ะเอาอัปเดตกันมื้อนี้เฮ็ดหยังแหน่ซื่อๆดอกนะครับไม่ได้ออกไปที่ไหนหรอกนะครับฝนตกเบิดมื้อนะครับอยู่กับลูกค้าซะก่อนมื้อนี้
อยู่บ้าน แม่น
มีงานทำก็ทำงานไปก่อนเนาะ
แม่นมื้ออื่นก็ไปหาหมอ
มื้ออื่นนี่ไปอ่าหาหมอยามมื้อเช้านะครับก็บ่เช้าดอก
แม่น เก้าโมง
กินข้าวแล้วพุ่นล่ะ
เก้าโมงครึ่งเนาะ
อ่า
หมอนัดจักโมงสิบโมงบ่
สิบโมงสิบโมง
สิบโมงเช้า
ไปฮอดโรงพยาบาลเก้าโมงครึ่ง
อ๋อ
เพื่อว่าจะไปอ่าไปลงทะเบียนไปลงทะเบียนซักประวัติ
อืมเราต้องไปเก้าโมงกว่าเก้าโมงครึ่ง
เก้าเก้า เก้าโมงไปไปละเก้าโมงไปแล้วเพื่อฝนเพื่อฟ้าย่านฝนตกจังซี่ล่ะคันฝนตกก็เอารถยนต์ไป
<laughs> ย่างไกลแน่เนาะ
ย่างไกล
<laughs>
เอากางร่มไปเอา
อืมอ่ะ
เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปมื้อนี้สวัสดีครับ
สบายดี